สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้เด็กน้อยกำลังเลิกโรงเรียน รถกำลังสิติด อยู่แถวชลบุรีนี่แหล้ว เนาะ แถวนี้5-4 โมงเด้ก็เริ่มเด็กน้อยเลิกโรงเรียนเด้ เริ่มติดแล้วบาดนี้
โมงที่มึงก็ถึง 15 โมง15
เดี๋ยวข้าเจ้าจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่ง สะพานเลียบชายฝั่ง นี่ สะพานเลียบชายฝั่ง บางทรายเด้อ บ่จื่อลืมอยู่เลย สะพานเลียบชายฝั่ง สะพานเลียบชายฝั่งบางทราย ทางอันที่ว่าทางเลี่ยงเมืองก็ว่าแม่นเข้าไปในโอ้ย รถติด ตลาดสด ไปมุ่งหน้าไปสะพานเลียบชายฝั่งบางทราย สะท้อนแสง คอยไปคอยเบิ่ง ซูม
บอกไฟใส่ตุสร้างมันก็คงเป็นหัวมัน ตัวใหญ่อยู่
โอ้ ช้างสามโตบ่เป็นช้างสามหัว
ข้างล่างเฮ็ดใส่ดอกไฟนะ ตัวใหญ่โพด
ช้างสามโตพญาขึ้นขี่ เด็กน้อยเป่าปีตามก้นพญาเย้ยวเย้ยว โหทั้งสามหัวทั้งสามโต เด้อนี่ช้างสามหัวสามตัว เอ๊ะ ตัวหนึ่งมีสามหัวแล้วก็มีสามตัว คือเอาเพิ่นเห็นน่ะ แสดงว่ามีเท่าใดหัว เก้าหัวนี่ อันนี้นี่บ่ ถนนเลียบชายฝั่งทะเลชลบุรี เบิ่งเอาเบิ่งเอาท่านผู้ชมที่เก่าเวลาใหม่ มาเอาเรื่อยๆภาพหั่นน่ะ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งสถานการณ์นี่แล้ว แต่ละเที่ยวแต่ละเที่ยว มื้อนี้เงียบเยียบเสียบ ตลาดนัดตลาดเนิดก็บ่มีมื้อนี้น่ะ อังคารเด้ ปกติมีตลาดนัดอยู่กายมาและ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดซุมื้อซุมื้อ ปานการ
มื้อนี้เงียบเรียบเสียบหนทางแล่นรถ หากแล่นไวก็บ่ได้เพราะเพิ่นเฮ็ดเป็นคลื่นไว้ เนาะ เบิ่งไปนี่แหละสองฟากอะ มีแต่ป่าชายเลนดอก ทะเลอาบน้ำบ่ได้เพราะว่ามันบ่มีชายหาด มันมีแต่ขี้ตม ถนนเลี่ยงเมืองก็ว่าแม่นทั้งไปทั้งเข้าไปในเมืองพุ่น โอ้ยบ่ไหว รถติดไปนี่ค่อยไปยังดีกว่า ถ้าฮอดเท่ากันเพราะว่าอันนั้นรถติดอันนี้บ่ติดแต่ว่าเขาได้คอยแล่น เพราะเพิ่นเฮ็ดอันคลื่นไว้เด้ แล่นไวก็ไป โตนคลื่นนั่นน่ะ แล่นช้าๆนั่นแหละดีสุดแหละ แล่นได้อย่างเก่งสุดก็60นี่แหละ50 60แล่น แต่ว่าหากคอยแล่นไปเลยไฟดอกไฟแดงก็บ่มีอันเด็ดคลื่นน่ะ นี่แหละคลื่น ไปโอ้ย ถนนเลียบชายหาด เลียบชายฝั่งทะเลบนชายหาด ซ้ายนี่เป็นท่าเรือ ท่าเรือ พรีท่าเรือพรีเด้อ ผู้ใดอยากเนี่ยตลาดนัดเข้ามาเฮ็ดอยู่นี่แหละ ผู้ใดอยากกิน อาหารทะเลสดๆๆเหรอยามเพิ่นเฮ็ดตลาดนัดวันเสาร์วันอาทิตย์ มื้อนี้เพิ่นบ่เฮ็ดมื้อนี้น่ะวันอังคาร มีรถทัวร์อยู่เบื้องขวามือก็มีรถทัวร์พา ลูกทัวร์มา แวะชม เนาะ ทิวทัศนียภาพของ ถนนเลียบชายฝั่งทะเลของ จังหวัดชลบุรี ซ้ายมือสนามกีฬาของ อำเภอเมืองชลบุรี ข้างหน้าเป็นเรือใบ เรือใบโบราณของ ชาวเมืองชลบุรีนี่แหละเรือใบเพิ่นสมัยตะกี้ก็แบบนี้แหละ เกือบ เบิ่งเอาบ้านเมืองเพิ่นเฮ็ดได้ หนทางสี่เลนพุ่นน่ะคือเอาหั่นละ เลียบชายหาดชายฝั่งทะเลเป็นหนทางสี่เลน มีบ่อนจอด ให้ซิดเบ็ดตึกเบ็ด ตึกปลา มีทางยางอย่างครบถือว่าเป็นมาตรฐานสากล ทุกอย่างเป็นมาตรฐานสากล หมด คันแม่นวันเสาร์วันอาทิตย์นี่รถหลายแล้วนี่ แต่ว่าไผก็แล่นไวบ่ได้ ได้คอยแล่นนี่แหละ เพิ่นเฮ็ดคลื่นโนนไว้เด้ แล่นไวเจอคลื่นโนนก็คือเก่าอีก คลื่นระนาดอีก โอ้ย แล่นไวกันคันหูละคลื่นระนาด บ้านอึกขึ้นมา แล้วคลื่นโนน โนนแล้วละนาดพร้อมติ มาไป
ตอนเขาสิลำบากเนาะ มันเห็นอยู่กลางทะเล เพราะว่าไปเกาะสมุยมีขัวข้ามคือแบบนี้เนาะ
ยังบ่มี หาก็ออกแบบ
แสดงว่าไผสิไปต้องได้ขี่ยนต์ไป
ขี่ยนต์ไปแล้วขี่เฮือ ก็เฮือแบบเกาะช้างหั่นแหละ เฮือไกลดิ ไกลเด้ ไกลกว่าเกาะช้างเด้ ไกลกว่าสองสามเท่าพุ้นตั๊ว กำลังออกแบบ อีก 7 ปีก็สิแล้ว ทุกอย่างแม่นเศรษฐาเพิ่นน่ะเป็นผู้มาเอาใจใส่ให้เราไป เราเล็งไง สะพานข้ามเกาะสมุย สนามบินอันสนามบินอันใหม่อยู่อันอิหยัง อยู่เทิงพี้นะ เพราะว่าสนามบินอันภูเก็ตน่ะมันขยายบ่ได้อีกแล้ว มันแคบแล้วมันขยายบ่ได้ เพราะว่ามันเดินสถานที่บ่มี ย้ายสิเฮ็ดสนามบินอีกตัวหนึ่งอยู่เทิงพี้ บ่อนเฮาไปอันตอนลุงองค์หั่นน่ะ มันเกาะอีหยังลืมแล้ว กระบี่ กระบี่พี้ แถวกระบี่พี้ เฮ็ดเดินยนต์เด้ เศรษฐาเบิดละ เราก็ อันนี้หมู่บ่เฮ็ดแล้ว หมู่ก็อยากเฮ็ดอยู่ หากบ่เตื้องหั้นนะ เรื่องราว เราจะก็ได้เป็นนายกปั๊บ มื้อทำอิฐก็ไปไต่ก่อนเลยดิ มื้อทำอิฐหั้นนะ มื้อได้เป็นนายก มื้อที่สองก็
พวกเขากล้องเต็มหมดเลย
ก็สิตัดทิ้ง <laughs> ลืม ลืม